แบ่งปัน
เป่งป้าม
ปัน
ปาน
รอย
โรย
ยิ้ม
อิม
Yeah.
เป่งปานโรยอิม
Yeah, when you sad, when you sad, you open this song.
อ่า This is all?
Yeah, for you.
อ่า homework.
อืม แป๊บหนึ่งมีเพลงอะไรอีกคิดไว้แล้วลืมเฉยเลยหาเพลงที่แบบว่า เหมาะกับเสียงของตาแป๋ว
ตาเป๋ว
ไม่ออกเว้ย นี่อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเพราะว่าตาแป๋วเสียงน่ารักแป๊บหนึ่งเปิดเนื้อ
เป่งปัมปงนี่
วน ลูป ผมว่าเนื้อน่าจะเข้า อืม ไม่เคยยอมให้ใครเข้ามาคนละเพลงเว้ย ฉันเลยวน
ชะ ชะอะ
วนกลับมา
วนกลับมา
ที่เดิม
ที่เดิม
ใช่
วนกลับมา ที
อ่ะมันขึ้นแต่ Seven Day Crazy ไหนเว้ย
่เดิม
อ๋อไม่ใช่ชื่อเพลงวนลูปชื่อเพลงลูป L O O P L แน่เพลงนี้ for you your voice อ่ะ you when you sing song อ่ะ good sure
Good.
แย่แน่นอน ไม่บังเอิญใช่ไหม ไม่บังเอิญใช่ไหม
อืม อะไรอ่ะ ไม่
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 บัง
ไม่ปัง
เอิญ
เอิน
ใช่
ใช่
ไหม
ไหม
ที่
ที่
เรา
กราว
เรา
กราว
ได้
เราได้
เจอ
เจอ
กัน
กัน
คิดถึงเพื่อนๆนะครับผมคิดถึงทุกๆคนนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับมีความสุขนะครับเจอแต่สิ่งดีๆ This song good for you sure อ่ะไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
No ได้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  no ได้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 ไม่เอา no มาไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เอ้ย
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน เร็ว
ไม่เข้าใจ
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
Your voice 100% good sure
โอ้
If you can sing this song นะ very น่ารัก
Very nara.
โอเค try
Okay.
2 hour นะ finish นะ
3 hour.
No 2 hour 30
Okay.
โอเค
เออ
2 hour 30 minute
เออโอเค
good นะต้องแบบ
โอเค good good.
good full song good เลยนะโอเคป่ะ
โอเค
ไม่บังเอิญใช่เอา your voice เลยนะไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
ไม่บังเอิญใช่ไหมที่เราได้เจอกัน
โอเค 2 hour 30 minute good good full song
โอเค
โอเค
อ่า
ยักษ์ซก
약속
เป็นเด็กดีเข้าใจ
อืม
ชิ่งกันแหละ